ค่ะไหมไทยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จริงนะคะ แล้วเราก็ควรจะยอมรับมันว่าตอนนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทอย่างมากในการใช้ชีวิตของเรานะคะ แต่คิดว่าถ้าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดมนุษย์ทุกคนได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกัน และทุกคนมีความรู้และมีความสามารถพิเศษประจำตัวเอง และไหมไทยก็คิดว่าพวกเราก็สามารถยืนหยัดโดยไม่ได้ใช้ เอ ไอ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของ
First of all, I'd like to congratulate Thailand for being the first country in Southeast Asia to pass same-sex marriage. Further on, I would like to see equality in workplace, especially maternal leaves, not only in traditional relationships, but in other relationships as well, because family is the foundation of our lives. Thank you.
นี่คือคำตอบของเธอครับ
การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ ไม่ว่า generation ใดก็ตาม และนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่โอปอเชื่อว่า generation ใหม่ และ generation ต่อ ๆ ไปจะมี พวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลัง ๆ สามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้ เพราะเราจะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อน ๆ สร้างไว้ให้เรา เพราะเราจะนำความฝันของคนรุ่นก่อนๆในการ
กรุงเทพมหานครครับ เอ็ม ยู ที สี่สิบ
Well, we used to say it was a global warming, but now it is escalated to the global boiling. And I think it is time for us to take an action because as we are the current generation that live in this world, we're not only Thai citizen, but we are citizen of the world. We take full responsibility in order to make this world a better place for the next generation. Thank you very much.
เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องของทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะเยาวชน เราต้องช่วยกันไม่ใช่แค่ภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคเอกชนเท่านั้นไม่พอ ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันทำให้เด็กๆ ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาลงนะคะ และที่สำคัญว่าพี่เชื่อว่าอนาคตของชาติเด็กไม่ใช่แค่อนาคตของชาติค่ะ เยาวชนคือปัจจุบันของชาติเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มหาสารคามครับ